ไป ชนแรงชนแรง ไป มองทางด้วยลูก
ชนทีวีแล้วลูก
เก่งนะเนี่ย เออไป ลุย
เฮ้ยเมื่อย ชู้ต่อ โอ้ยโอ้ย
เดินได้แล้วสนุกเลย ไม่ต้องทำงานหรอกจ้ะ อ่ะขึ้นบันไดไปเลยลูก ไปไหนต่อหนาแม่หักเลี้ยวให้มันขึ้นไม่ได้ลูกขึ้นบันไดไม่ได้ ไปไหนอ่ะไปทางนี้นะ อ่ะ เออไปค่ะ โดนเท้าไป เอาที่นอนค่ะ หนูจะไปไหน ไปไหนจ๊ะ เออหลบให้ก็ได้ เอาติดที่นั่งไอ้ติดเก้าอี้
หันกลับหันกลับหันรถกลับเร็ว หันรถกลับ
หนูหมุนไม่ได้ ดูดิ อ่ะ ชู ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึ
ไปไหนต่อ
จะเข็นเข้าได้ไงคะลูก เกะกะเกะกะ
มาแม่ช่วย อ่ะกลับมานี่ ไป เขียนให้มันตรงๆสีเมาเหรอเราอ่ะ อ่ะไป เออ หัวเข้าครัวไปเลยลูก ดึงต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 ึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชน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 อีกแล้ว เย้
จับเอียงเองด้วย หมุนเองเว้ย อ่ะหมุนหมุนนี่ กลับรถ
ฮะ หันพวงมาลัยหน่อยเร็ว
หันพวงมาลัย บึ้น เดี๋ยวหนูขับอันนี้คล่องแม่ถอยเบนซ์ให้ไป ถอยเบนซ์ให้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตึ้งชนอีกแล้ว
เอาไงต่อ เอาไงอ่ะ
อ้าวหักรถโอ้ยโอ้ยดี โอ้ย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 
ปึ้งไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยรถคว่ำรถคว่ำโอ้ยรถคว่ำรถคว่ำ รถคว่ำรถคว่ำโอ้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
โอ้ยรถคว่ำเลยดูดิ รถคว่ำเลย รถคว่ำเลย ทำไงดี
เมาเปล่าเราอะ
เมาไม่ขับนะลูก เอาขึ้นมาเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะหมุนหมุนหมุนจึ๊บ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  อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ไปใหม่ไปใหม่ เออ อ่ะมาทางนี้ อ่ะไป เออ
โอ้ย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 ชนอีกแล้วทำไมบ้านมันแคบจัง เข็นไปนู่นอะตู้ครัวนู่นอะ
เออไป จับให้ตรงๆไป ตรงนี้ เออไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ เดี๋ยวตำรวจจับ ไป
แป๊บแป๊บแป๊บ มีเสียงด้วย
เดินเลยไหมล่ะปล่อยเลยไหมล่ะ
โอ้ยชนพ่อ ขับรถชนพ่อ
พ่อหลบไป
เมานี่หว่า
พ่อหลบไป จริงจัง
<laughs> เมาเหรอ
ชนแหลกนะ ชนแหลกนะ เหนื่อยไหมลูกแม่เหนื่อยแล้ว แม่เหนื่อยแล้วอะ